มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ถือว่าใหญ่ครับพื้นที่ประมาณไร่ เพราะที่อยากให้ ลูกหลานให้กับ บ้านแล้ว ไปเจ้าที่หรือใครที่ดูแลได้ว่ายน้ำได้ช่วยกันดูแลเพราะ
ข้าพเจ้าเลย เมื่อหมดสิ้นอายุ
อธิษฐานใน สิ่งที่ ดีๆสิ่งที่ดีๆคำอธิษฐานก็คงจะ มีขั้นพักของเรา
ช่วงนี้ก็ยังมีเวลาอยู่นะครับ ก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่กำลังเดินทางมานะครับ
สิไปปล่อย สิได้บุญหลายได้บุญหลายขึ้นรับศีลแล้วก็
จะรักษา ศีลไว้ตลอดกาลนานสาธุ ปุนิเนติตัง มุนิโต ปาทวะรัชชัง อภิปูเทมะ อ้าวผู้ใหญ่ <laughs> ช่วย
ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ของเราที่อยู่ท่าน้ำนะครับช่วยดูหน่อย
น้ำมันขึ้นน้ำห้วยมันพอดีเลย คันมันบกกว่านี้มันก็สิบ่สวยเนาะ
อธิษฐานเขียนอะไรก็ได้เด้อคอยสิได้จำได้นะ
แต่ดวงไม่มีไอ้นั่นเลยอ่ะ ไหลไปหมดเลย
สบายใจเพราะว่าประเพณีบ้านเราเคยทำกันมานะ ได้มาวันนี้แปลกแต่ทุกครั้งลอยกระทง มันเป็นกระทงวันนี้เหมือนประทีปโคมไฟ มันแปลกดีแล้วก็ความพร้อมของทางวัดดีแล้วก็น้ำก็โอเคเลยแม่น้ำวันนี้ ขึ้น สว่างไสว มีความสุขค่ะ
อาตมาจัดงานแข่งขันในกับเพื่อ ลอยพวกราคะขีนาโทสะขีนาโมหะขีนาคือความ โลภความโกรธความหลงผู้ใดมีในจิตในใจมันเบาบางลงอีกอย่างหนึ่งกับพอ ลอย เคราะห์บาปเคราะห์ เคราะห์ปีเคราะห์วันเคราะห์ยามและอีกอย่างหนึ่งผู้ใดมีโรคมีภัยในตัวเองก็มาอธิษฐาน เฮ็ดให้จิตใจเข้มแข็งต่อสู้กับโรคกับภัยต่อไป อันสุดท้ายนี่ก็คือ สมัยเดี๋ยวนี้ก็มีโรคโควิดมา ทั้งวัดเฮากับเพื่อต้องการปลุกกำลังใจบรรดาญาติโยมเฮาเพื่อให้ต่อสู้กับที่โรคมันรบกวนมนุษย์อยู่ซุมื้อเพื่อตั้งจิตอธิษฐาน ให้มันลองไปจาก โลกมนุษย์เฮาเพื่อมนุษย์เฮาสิได้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขเป็นปีแรกของวัดบ้านซ่งได้จัดขึ้น